าก มันสามารถไปใช้กับ ใครก็ได้ แล้วเขาสามารถหลงรักเราเลยไงแม้กระทั่งคนที่อีโก้สูงแม้กระทั่งคนที่เป็นนายพันนายร้อยนายหมื่นนายแสนหรือแบบเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านดิวได้หมดเลยเพราะเรากำลังดิวกับจิตใต้สำนึกคนค่ะ เป็นศาสตร์ จิตวิทยาสาย dark ไม่สามารถสอนฟรีได้และครูก็ต้องคัดคนที่เรียนด้วยในห้องเรียนเนี่ยจะต้องมีการให้คำมั่นสัญญาว่าจะต้องใช้ในทิศทางที่ถูกเท่านั้นด้วยเดี๋ยวเขาก็กลับมาครูครูการันตี นะคะเรียนคลาสยาเสน่ห์ยังไงก็กลับค่ะเพราะครูอ่ะ จะสอนให้เขาอ่ะ ติดหนี้เราผ่านจิตใต้สำนึกอ่ะ คือเคยไหมที่แบบ เคยรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณใครแล้วแบบ ทิ้งเขาไม่ได้ปะ เคยรู้สึกแบบว่า คนคนนี้ เป็นผู้มีพระคุณกับเราอ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบสร้างเรามาสร้างชีวิตเรามาอย่างเงี้ยเหนือจา